เอาละครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวดื่มน้ำแป๊บนึง แหม่หิวพอดีเลย โอเค เอาละครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมผมชื่อทายนะครับวันนี้เรามาอยู่กับเกม Among the Sleep เหมือนเดิมนะครับวันนี้เราก็จะมาต่อจาก part ที่แล้วกันเลยนะครับผม part ที่แล้วนะครับ อ่าเอาเริ่มตรงนี้เลยเหรอ โอ้เริ่มจากตรงนี้เลยครับก็คือในตอนตอนนี้นะครับพี่หมีเราจะโดนลากไปนั้นผม skip เลยแล้วกันเพราะโอเค อ่า โอเคนะครับผมหลังจากที่เราเนี่ยโดนอะไรบางอย่างดึงเตียงลงมานะครับ ซึ่งตอนนี้มันลากพี่หมีเราไปเราต้อง ตามไปหรือเปล่านะครับเอาพี่ช้างมาเอาพี่ช้างมาด้วย พี่ช้างช่วยผมหน่อยพี่หมีโดนลักพาตัวผมว่าไงนะ หมีไหนลงลักพาตัวนะพี่หมีอ่ะพี่หมีโดนลักพาตัวเอาเฮ้ยพี่ช้าง พี่เอาพี่ช้างเฮ้ยพี่ช้างหายไปช้างพี่ช้างไปกับผมหน่อยโอ้พี่ไม่ไปเนาะพี่ไม่ไปพี่ไม่ไปเด็ดขาดแล้วน้องเอ้ยมันมืดมากเลยมันไม่มีแสงสว่างพี่ช้างอย่างงกรีบมาช่วยกันหน่อย เออช่วยกันหน่อยพี่พี่ช้างดูดูทางลาดราวให้ผมตรงนี้นะโอเคน้องโอเคน้องเดี๋ยวพี่พี่ดูให้พี่ดูให้ กด E กับ Q นะครับโอเคเอียงดูได้ ไปไหนได้บ้างวะเนี่ย อ้าวมีโต๊ะมาอย่างนี้แสดงว่า ใช่ไหม โอเคเปิดไม่ได้ต้องเอาโต๊ะมา ปึ๊บแล้วก็ปีนไปแน่ๆ เสียงอะไรวะ แป๊บนึง เดี๋ยวนะ พลิกดูดิ มีอะไรไหม ไม่น่ามีอะไรใช่ไหม เฮ้ยพี่หมีเหรอเสียงพี่หมีพี่หมีผมมาช่วยแล้วพี่หมี พี่หมี พี่หมีเอาเฮ้ยยังไงเนี่ย ปัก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  ดึงดึงดึงปักเออดึงปักดึงปัก โอ้พี่หมีเป็นอะไรไหม พี่เท็ดดี้
Thank you.
โอ้ อะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
Something's
แม่เหรอ
not right. We need
โอ้แม่เราเอามาซักเหรอ
to find
โอ
your mother.
้ เกือบตายแล้ว แม่เราเอามาซักเหรอ โอเคพี่หมี เอียงดูอ่ะ พี่หมีก่อนไหล <laughs> พี่หมีก่อนไหลเรา อุ้ย ประตูเปิด เดี๋ยวอุ้มพี่หมีกัน พี่หมี มันมีอะไรอยู่หรือเปล่าเนี่ย เปิดได้ไหมเอ้าเดี๋ยว แผนกของก็ต้องเก็บพี่หมีก่อนเหรอ โอเคในตอนนี้น่าจะไม่มีอะไร แต่ว่าไม่แน่ ถือก่อน อะไรอะ กระดาษ เซฟแล้วด้วยเอาเจอกระดาษอะไรไม่รู้ โอเคเดี๋ยวคานก่อน คานน่าจะเร็วกว่าโอเคจริงๆด้วย ดึงได้ไหมดึงได้ คานอุ๊ย อะไร
We have to be very quiet. We can't let it find us.
เอาจริงดิ มันมีตัวอะไรจริงๆอยู่ในบ้านเราใช่ไหมพี่หมี มันมีตัวอะไรอยู่ในบ้านเราจริงๆใช่ไหม พี่หมีเห็นใช่ไหมมันตัวอะไรอะ โอเคเอาหมอบไป เฮ้ยเดี๋ยวประตูนี้ลืมเช็คเลย ประตูนี้เปิดได้ไหม ไม่ได้ได้โอเคไม่กลับ ท่อละมุดได้ไหมไม่ได้นะ ไม่เหมือนไอ้เกมนั้นนะ เกิดอะไรขึ้นอุ้ย เสียงอะไรอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเมื่อกี้เห็นไหม เมื่อกี้เห็นไหมท่านผู้ชมเห็นไหมเมื่อกี้มีใครอยู่ตรงยืนตรงนั้นด้วย เราเดิน ไม่กระดาษอีกแล้ว เซฟ นี่ปิดทีวีก่อนได้ไหมเนี่ย เสียงอะไรไม่รู้อยู่ในเนี้ย ปิดได้ไหมอะ ปิด นี่ปิดแล้ว โอ้โหเดี๋ยวมันมาอีกรอบแอบก่อน อุ้ยเสียงอะไรเนี่ย เสียงอะไรเสียงอะไรเฮ้ยอย่าเข้ามานะเฮ้ยเฮ้ยตัวเล็กแค่นี้บอกเลยหมัดหนักนะ อะไรอะ เสียงอะไรอะ แก้วแตกเหรอ อุ้ย อะไรวะ ปิดตู้เย็นไปก่อน มีกระดาษข้างบนด้วยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวลองหยิบก่อนปึ๊บ เก็บไม่ได้นะใช่ไหม โอเคน่าน่าจะเก็บไม่ได้นะครับ ไม่มีอะไรใช่ไหมเฮ้ยกระดาษแผ่นนึง นี่กูเล่น Slender Man เลยเหรอวะเนี่ย อุ้ยเสียงอะไรเสียงอะไร เสียงอะไรไม่รู้ปุ๊บปิดด้านนี้ไว้ก่อน แล้วก็เปิดด้านนี้ดูไว้ ไม่น่ามีอะไรมั้ง เกมมันคงไม่ใจร้ายกับเรามากเกินไป โอเค อ้าวเฮ้ยอะไรเสียงอะไร ยาน่ะ พี่ตายพี่ตายช่วยผมด้วยพี่ตาย อุ้ย อุ้ย what what the พี่ตายพี่ตายทำอะไรอ่ะ ฉันฉันฉันไม่รู้ฉันไม่รู้โอ้พี่ตายไม่รู้แล้วผมจะรู้ไหมเนี่ย อะไรอ่ะ ทำไมนี่มันดังวะ เดี๋ยวเอาเก้าอี้มาก่อน เอาเก้าอี้มา ลากลากมาสิวะ เออปีนเลยได้ไหม เอ้าไม่ได้อีกต้องลากมา โอเค ปีน โอเคได้แล้ว เราไปหาแม่ดีกว่าไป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 หาแม่ แม่ครับ อุ้ยเหี้ยตกใจ โอ้ชุด ชุดเหรอ อุ้ย โอ้โหมีเสียงอะไรไม่รู้อยู่ตรงนี้ มาดิแน่จริงก็มาเลยมาเลยไม่กลัวหรอกไม่กลัวหรอก โอ้ไม่แน่จริงนี่หว่า save แล้วด้วย เฮ้ยมีกระดาษพี่ต่ายแล้วเหรอพี่ต่ายมาตรงนี้ได้ไงเนี่ยอ่าฉันฉันมาดมกาวน่ะโอ้พี่ต่ายไม่เบาเลยเนี่ย เดี๋ยวนะดูดิมีอะไรไหม ไม่มี ประตูที่เปิดได้ไหม ไม่ได้เก็บกระดาษก็ไม่ได้งั้นเราก็ไปเลยแถวนี้มีอะไรไหม ไม่มีโอเคงั้นไปต่อ ไปกันเลยครับพี่หมี ไปกันเลย ไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรด้านหลังมาใช่ไหม ไม้กวาดประตูเปิดได้ไหม อุ้ยชิต อะไรมันจะกระนักกระหนาวะ ก็มาดิวะ หายว่ะโอ้หายนี่น่าจะแพง ไม่ยุ่งเดี๋ยว อุ้ย ทำไมมันเป็นอย่างนั้นอ่ะ เฮ้ยมีกระดาษตรงนี้ด้วย เฮ้ยเหมือนพ่อกับแม่ทะเลาะกันไหม ทำไมมันเป็นอย่างนั้นวะ ด้านบนน่ะ พี่หมีแถวนี้มีอะไรไหมเนี่ยพี่หมี ห้องทำงานเหรอ ห้องทำงานพ่อมะ เฮ้ยปีนได้ปีนได้ เฮ้ยปีนได้นะครับ ทำไมมันขยับได้มะ เฮ้ยคอมพิวเตอร์พ่อแน่ๆเลยมีหนังโป๊แน่ๆนี่เลิกกันเพราะหนังโป๊แน่ๆเลย อย่าให้รู้นะว่า save อะไรไว้ โซล่าเอาอีหรือเปล่าเนี่ย โอเคนั้นลงไปเลย เสียงอะไรวะ อย่าเข้ามานะเว้ยกูมีพี่หมี ตู้เซฟเปิดไม่ได้ รองเท้ามาดิกูมีรองเท้า รองเท้ารุ่นใหม่ล่าสุดไปดีกว่า โอเคมาห้องนี้ปิด กูปิดเลยกูปิดประตูนี่แหละกู ปิดเลยปิดเลย นี่มีอะไรไหม ตอนนี้มีอะไรไหมพี่หมี โอเคไม่น่ามี เดี๋ยวแป๊บนึงเช็คข้างล่างก่อน อะไรอะ แม่เหรอเฮ้ยแม่เราอยู่นั่นเดี๋ยวเดี๋ยว แม่ครับไม่ได้ยินเสียงประตูแล้วแม่มาเปิดให้ผมหน่อย เดี๋ยวเอากระดาษก่อน เด็กไม่พอใจเหรอ มันหน้าเด็กไม่แบบเหมือนหน้าน้องแบบอะไรอะมันรับไม่ได้เหรอ โอเคปีนตรงนี้ มีอะไรไหมอะไรอะไรอะ ที่ขัดรองเท้า ไม่รู้เดี๋ยวแป๊บนึง ดูก่อน ไม่น่ามีอะไรนะ เปิดห้องแม่ปั๊บ เก็บก่อน เก็บให้เป็นระเบียบไงเราเป็นเด็กดีเราเป็นเด็กดีเออ แม่ครับ แม่ครับผมเจอผีครับแม่ ผมเจอผีครับแม่ทำไมแม่เฮ้ยอะไรอะ
She's not here.
ชิบหายแล้วแม่หายไปกูแอบด้านล่างแล้วอืม อะไรอะ ไม่รู้ เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ โหเสียงแม่ร้องเพลง แม่ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว แม่เราใช่ไหมแม่กับพ่อ โอ้แสดงว่าหย่ากันจริงๆด้วย หย่ากันเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวลงก่อน วิ่งหนีวิ่งกัน นี่มีรูปหนึ่ง โอเค น่าจะต้องเก็บไปเรื่อยๆไหม เสียงอะไรเสียงตู้ตู้ปิดเองอีกโอ้โหหลอนจัด พี่หมี อยู่ด้วยกันหน่อย แต่ว่าพอถือพี่หมีมันเอียงคอไม่ได้อะเนี่ย เนี่ยท่านผู้ชมพอผมถือพี่หมีมามันเอียงคออะไรไม่ได้เลย ต้องเก็บพี่หมีก่อน ทำไมกล่องมาวางตรงนี้วะ มีกล่องมาวางตรงนี้ด้วย ห้องครัวเหรอ ไม่น่ามีอะไรใช่ไหม ก็มาดิครับมาดิก็มาดิครับผมจะมาจะคุยจะรวยอะไรก็ได้ครับผม จะมาจะรวยจะรวยใส่รวยที่อะไรคือจะมาเลยพูดเลยไหม เปิดดิวะมันทำไมเปิดไม่ได้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ฮัท บั๊กเหรอ น่าจะเป็นบั๊กนะครับ รอดไหม รอดก็ไม่ได้โอ้โหติดบั๊ก อ้อมมาก็ได้เหนื่อยใจจริงๆเลย เสียงอะไรวะ ก็มาดิวะอยากเจอแอปเปิลเหรอ เข้ามาดิแอปเปิลกูมีแอปเปิลอุ้ยเชี่ย อุ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน อะไรอ่ะ ก็มาดิวะแอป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  แอปเปิลน่ะแอปเปิลน่ะรู้จักเปล่าแอปเปิลแอป แอปเปิลแอปเปิลน่ะรู้จักเปล่าแอปเปิลแอปเปิลเออแอปเปิลกูไปแล้วกูอ้อมโต๊ะตรงนี้ไปแล้ว เฮ้ยไม่ได้เราต้อง มันอาจจะมีของอะไรก็ได้ให้มันโผล่มาอย่างนี้ อุ้ย อุ้ยอุ้ยกูไม่ใกล้ก็ได้วะ อ้อมเอาอ้อมเอาอ้อมเอา นี่ขนาดนั้นนึง นี่ไง แอบเนียนนะเราแอบเนียนนะ ย่องนะย่อง ย่องผ่านมา เผื่อมีของไงงกงกงก ไม่มีอะไรนะ มันยืนตรงเนี้ย ไปไหนแล้วไม่รู้ พี่หมี พี่หมีช่วยผมหน่อย พี่หมีช่วยผมหน่อย ช่วยสว่างกว่านี้ได้ไหมพี่หมี อุ้ย อะไรอ่ะ อุ้ย เดี๋ยว มีมีนี้ด้วยเหรอ เปิดไม่ได้ ต้องเข้าปะ มีประตูมาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย เออโอ้โหส่องมาข้างหน้าอย่างนี้เลยเหรอ เหมือนไอ้นี่เลยไอ้ที่มันกระโดดใส่นั่นแหละ นี่มีอะไรไหม เฮ้ยกระเป๋าอืมเกะกะจริง มันต้องมีอะไรอยู่ในเนี่ย ไม่มีอะไรเลยฮะ ดูดิมีอะไรไหมอืมเด็กเด็กบ้าพลังเด็กบ้าพลังเฮ้ยกระเป๋ากระเป๋าเกะกะเกะกะอืม อันนี้อะไรเนี่ย วึบ อุ้ย อะไรอะ หลุดมาใน อีกมิติหนึ่งเหรอ
It's her. Hey! Hello?
Look at Mommy's necklace. Can you see our reflection?
อะไร อะ
It's you and me.
แม่เรา
<laughs> It used to belong to your grandma.
ทำไมแม่เราเป็นอย่างเงี้ย แม่
I guess she can't hear us. And she seems so distant.
เอ้ย เดี๋ยว
Maybe it's more like a memory of her?
เฮ้ยเดี๋ยวอะไรนะ ไม่มีอะไรใช่ไหมงั้นเราก็หยิบเลยนะ โอเค ไม่มีอะไรตามมาใช่ไหมคานกำลังแบบเทพ กดแท็บเพื่อดูเหรอ ดูสร้อยคอ ดูทำไมวะ กด R อ๋อ R กด R เลื่อนดูได้ เปิดได้ไหม ไม่น่าเปิดได้ ท่ออะไรไม่รู้มากมายเหลือเกิน ว้าว เห็นที่ว่าเราต้องลงไปใช่ไหม เดี๋ยวต้องลงไป โอเค มา พี่หมี จับตาจับตูดไว้ด้วยดิโอ้ loading what โอ้ย มาแล้ว อู้
Mm. Are you all right?
เออ น้องน่าจะไม่เป็นไร พี่หมีเป็นไรไหม พี่หมี
Whoa. What is this place?
พี่หมีอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป เออ นั่นดิที่ไหนก็ไม่รู้พี่หมี ที่ไหนเนี่ย โอเคครับท่านผู้ชม ผมคิดว่าเราพอไว้แค่นี้ก่อนดีกว่า เอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับว่าน้องน้องของเราอ่าน้องสวิตตี้นะ เดี๋ยวเรียกว่าสวิตตี้นะน้องสวิตตี้กับน้องอ่าพี่หมีเท็ดดี้นะครับ ว่าจะไปเจอกับอะไรนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าเชา